น้ำเทพไก่น้อยน้อยน้อย
แอ๊ดเทวดาครับวันนี้
บ่ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับ สำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับ มื้อนี้ใช้บริการทีมงานมือน้ำเทพไก่น้อยนะครับ
บรรยากาศครับ หน้าฐาน อาจสิวุ่นวายนิดจักหน่อยหนึ่ง แอ๊ดเทวดาครับ กำลังจะขึ้นครับวันนี้
พี่เลี้ยง ถอยออกจากฐาน
ธงสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานแอ๊ดเทวดา จงโชคดี สาม หนึ่ง ไป ไปได้นะครับผม เบิ่งเลยนะครับ
ไปเลยครับ แอ๊ดเทวดา
มีสะบัดนิดๆ แต่ก็ไปต่อได้ โยกเบรกติดนะครับ อย่าเพิ่งประมาทนะครับ ปีศาจหาง
โอ้ โยกแล้วครับ โยก โยกมาหลาย โยกหลายอยู่เลย แต่อยากลงอยู่
เบรกติดเรียบร้อย
โอ้ โยกแฮง
47 48
โยกครับ โยก โยก
ราคากะถือว่าแพงนะครับ หางดี เบิ่งกันลุ้นกันเลยนะครับ สำหรับค่ายนี้นะครับผม
แอ๊ดเทวดาครับผม
มากน้อยส่ำใดโปรดติดตาม ควันยังติดยังจูงตลอดนะครับ
แต่ว่าอยากเผาหลาย
เขาก็ดังเว้ากันว่าเขาว่านี่ เขามาสู่แล้วเขาก็เสียลูกเลย
โอ้ย อยากโค้งอีกอยู่
ไฟมันบ่แห้ง เขาบอกว่า
ควันยังติดตลอดนะครับ สำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับผม
ราคาไหลคือจังหวัดเชียงใหม่
100 คะแนนผ่านไปนะครับ
แอ๊ดเทวดา
เลยนะครับ บั้งไฟบั้งนี้นะครับผม